5 จังหวะนายทวารรักษาประตูทิ้งถุงมือมาทะลวงประตูเสียเอง ใช่ว่าผู้รักษาประตูจะทำหน้าที่อยู่ที่ประตูเพียงอย่างเดียว เพราะในเกมการแข่งขันหากผู้รักษาประตูมีโอกาสก็มักจะขยับขึ้นหน้าทิ้งประตูสุดแสนที่รักเพื่อหาจังหวะทำประตูเช่นเดียวกับผู้เล่นในสนามคนอื่นๆ วันนี้ Goalkick จะพาคุณผู้ชมไปย้อนวินาทีทำประตูของ 5 นายทวารรักษาประตูทิ้งถุงมือมาทะลวงประตูกันนะครับ อันเบอร์โต บิโยลีผู้รักษาประตูทีมเบเนเวนโตย้อนกลับไปในปี 2017 กับทีมเบเนเวนโตซึ่งถือเป็นทีมที่ไม่มีใครคาดคิดว่าจะก้าวขึ้นมาเล่นในเซเรียอาพ่ายแพ้ต่อเนื่องถึง 14 นัด แต่แล้วปาฏิหาริย์ก็บังเกิดในนัดที่ 15 ระหว่างการเปิดบ้านพบกับ AC มิลาน ในวันนั้น AC มิลานทำประตูขึ้นนำ2-1 โดยในช่วงท้ายของการต่อเวลานาทีที่ 90 เบเนเวนโตได้ลูกฟรีคิกจากกรอบเขตโทษฝั่งซ้าย แล้วก็ได้ดานิโด คานตานดี้เป็นผู้ยิงเปิดบอลเข้ามาในกรอบเขตโทษ และลูกนี้ก็ได้ถูกสังหารต่อโดยอันเบอร์โต บิโยลีผู้รักษาประตู โหม่งกระแทกเข้าไปอย่างงดงาม เรียกได้ว่าทั้งทีมดีใจกันชิบหายวายวอด เผลอๆ อันเบอร์โต บิโยลีแม่งดีใจมากกว่าเซฟจุดโทษได้อีกมั้ง แต่ก็ต้องบอกว่าแม่งน่าดีใจมากจริงๆ เพราะหากไม่ได้ลูกนี้เบเนเวโตก็ไม่สามารถตีเสมอเอซีมิลานพร้อมกับเก็บแต้มแรกบนสนามเซเรียอาได้ ปีเตอร์ ชไมเคิลผู้รักษาประตูทีมแอสตันวิลล่า หรือที่หลายคนรู้จักกันในฉายายักษ์เดนแห่งโอลด์แทฟฟอร์ดนอกจากจะเป็นตำนานผู้รักษาประตูให้กับผีแดงแล้วในช่วงที่เขายังอยู่กับแอสตันวิลล่าเขาก็เคยสร้างเสียงฮือฮาลั่นสนามด้วยการหวดแข้งในนัดที่พบกับเอฟเวอร์ตันมาแล้วโดยจังหวะทำประตูลูกนี้แอสตันวิลล่าได้ลูกเตะมุมในช่วงท้ายเกม เมื่อชไมเคิลวอลเล่จัดไป1ประตูเต็มข้อเรียกได้ว่าฝั่งผู้เล่นเอฟเวอร์ตันยืนเหวอกลด่าในใจกันว่าสรุปมึงเป็นผู้รักษาประตูหรือมึงเป็นใครกันแน่วะ แม้เกมในวันนั้นแอสตันวิลล่าจะพ่ายแพ้ต่อเอฟเวอร์ตันไป3-2 เลเน ฮิกีตาผู้รักษาประตูทีมแอตเลติโกนาซิอองนานนี่ก็เป็นผู้รักษาประตูที่มีฝีตีนโคตรตำนานอีกหนึ่งคนผู้รักษาประตูคนอื่นอาจใช้มือปัดใช้ส้นตีนถีบเตะบอลไม่ให้เข้าประตูแต่พี่เลเน่ฮิกีตาแกเสือกใช้ท่าโคตรยากในการรักษาประตูจนได้รับฉายาว่า Scorpion Kick เนื่องจากท่าที่พี่แกใช้คล้ายกับแมงป่องที่กำลังใช้กล้ามโจมตีศัตรูซึ่งนอกจากเทคนิคการหยุดลูกฟุตบอลที่เหนือชั้นกว่าใครแล้วตลอดอาชีพนักฟุตบอลของเลเน่ฮิกีตายังฝากผลงานการทำประตูภายใต้การเป็นผู้รักษาประตูเอาไว้อย่างมากมายแต่หนึ่งลูกที่ยังกลายเป็นตำนานจวบจนทุกวันนี้ก็คงจะหนีไม่พ้นลูกฟรีคิกระยะกรอบ 18 หลากับลิเวอร์เพลท ถึงแม้ภาพจะไม่ชัดแต่ผู้เล่นรวมถึงคนดูในสนามยังคงเห็นความงดงามของลูกเตะนี้กันได้อย่างชัดเจน ซึ่งเลเน่ฮิกิตาก็ยังเคยกล่าวด้วยว่านี่คือลูกเตะที่อยู่ในความทรงจำของเขาเสมอมา ยิ่งไปกว่านั้นการทำประตูในลูกนี้ยังมีส่วนทำให้แอตเลติโกนาซิอองนานเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศในเกมการแข่งขันโกปาลิเบตาโดเลสในปี 1995 อีกด้วย เรียกได้ว่าสุดตีนจริงๆครับคุณเพ่ มาติน ฮานเซนผู้รักษาประตูทีม ADO เดนฮาร์กอีกหนึ่งผู้รักษาประตูที่ทำประตูได้โคตรเฉียบคมดึง skill ยากๆมาใช้จนกูอดสงสัยไม่ได้ว่าจริงๆแล้วมึงอยากเป็นผู้รักษาประตูหรืออยากเป็นผู้เล่นกันแน่โดยการทำประตูในลูกนี้ของมาติน ฮานเซนเกิดขึ้นในนัดที่ ADO เดนฮาร์กเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของ PSV ไฮโอเฟนโดยในช่วงนาทีสุดท้ายของเกมการแข่งขัน ADO เดนฮาร์กได้ลูกฟรีคิกและก็ได้มาติน ฮานเซนเป็นผู้บรรจงจัดกระบวนท่าสังหารด้วยลูกเตะ scorpion kick สัตว์ทำประตูเข้าไปแบบตะข่ายตุงจบเกมด้วยการตีเสมอ2-2 เรียกได้ว่าคนดูทั้งสนามเฮลั่นคุ้มข้างเพราะความดีใจจนเกือบเป็นบ้าเป็นบอกันเลยทีเดียว แม่จะไม่ให้ดีใจได้ไงล่ะเพราะลูกนี้แม่งโคตรสวยจริงๆครับคุณผู้ชม ออสการีน มาซูลูกผู้รักษาประตูทีมบาโลกา นายทวารรักษาประตูอีกหนึ่งคนที่ทำประตูได้แบบโคตรสวยโคตรเท่โคตรน่าประทับใจจนถึงขั้นได้รับรางวัลการทำประตูยอดเยี่ยมเป็นอันดับที่ 2 ของ Puskas Award ในปี 2016 มาแล้วโดยในเกมนัดนี้บาโลกาลงสนามพบกับออร์แลนโดไพเรสในลีกการแข่งขันของประเทศแอฟริกาใต้ระหว่างเกมการแข่งขันผู้เล่นของบาโลกาได้ลูกเตะมุมทว่าผู้รักษาประตูของบาโลกาสามารถปัดออกไปได้บอลได้กระเด็นไปที่หน้ากรอบเขตโทษและก็ได้ออสการีน มาซูลูกนี่แหละซัดทำประตูเข้าไปด้วยท่าจักรยานอากาศ เล่นเอาผู้รักษาประตูฝั่งออร์แลนโดไพเรสถึงกับอยู่ในสภาพเหวอไม่ทันได้ตั้งตัวเพราะกูเพิ่งปัดบอลไปเมื่อกี้แล้วไอ้ผู้รักษาประตูฝั่งตรงข้ามแม่งทำประตูเข้าได้ซะอย่างนั้นทำเอาเสียงเฮลั่นทั้งสนามด้านออสการีนมาซูลูกถึงกับฉลองลูกเตะนี้ด้วยท่าตั๊กแตนยงโยหรือท่าหาอะไรกูก็ไม่รู้เหมือนกันแต่เอาเป็นว่าลูกนี้แม่งโคตรสวยโคตรเฉียบสัสๆถึงแม้จบเกมทั้ง2ทีมจะเสมอกันไป1-1แต่เชื่อเหลือเกินว่าใครที่ได้ชมเกมการแข่งขันในวันนั้นภาพจักรยานอากาศของออสการีนมาซูลูกยังตาตึงใจทุกคนอยู่แน่ๆ